เกิดเหตุวุ่นวายกลางงานหาเสียงของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ ทรัมป์ในรัฐนิวแฮมป์เชียร์ เมื่อมีนักรณรงค์ถูกทรัมป์ไล่ออกจากงานหลังส่งเสียงรบกวนระหว่างกล่าวปราศรัย ผู้สมัครคนดังของรีพับลิกันวิพากษ์วิจารณ์โจ ไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐคนปัจจุบัน เตือนว่าเราจะลงเอยด้วยสงครามโลกครั้งที่ 3 โดยมีไบเดนเป็นคนจัดการเรื่องต่างๆ ก่อนจะมีเสียงตะโกนจากชายคนดังกล่าวขัดจังหวะขึ้นมา
That's the biggest threat that we have to democracy. We're going to end up in World War III with this guy running things. And you know, it's interesting. Until I got indicted, I never talked this way about him. You probably know. Until I got, who is this, is he a friend? You can get him out of here. Get out of here. Get out of here. Go ahead, you can throw him out.
ทั้งนี้ ทรัมป์จะอยู่ในรัฐนิวแฮมป์เชียร์เพื่อร่วมการหาเสียงตลอดสุดสัปดาห์ ก่อนการเลือกตั้งขั้นต้นในรัฐแห่งนี้จะเริ่มขึ้นในวันอังคารนี้ ด้านผู้สมัครร่วมพรรคอย่างนิกกี้ เฮลีย์ อดีตทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติ ก็เผชิญเหตุวุ่นวายคล้ายกัน หลังมีผู้ประท้วงปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศขัดจังหวะระหว่างหาเสียง โดยมีผู้ถูกนำตัวออกจากงานทั้งสิ้น 6 คน อย่างไรก็ดีแม้เฮลีย์จะแสดงการสนับสนุนนโยบายของโดนัลด์ ทรัมป์ แต่เธอกล่าวว่าทรัมป์จะไม่สามารถคว้าชัยได้เป็นสมัยที่สอง
I voted for Donald Trump twice. I was proud to serve America in his administration. I agree with a lot of his policies. But rightly or wrongly, chaos follows him. You know I'm right. Chaos follows him. And we can't have a country in disarray and a world on fire and go through 4 more years of chaos. We will not survive it.